ทดสอบนะครับผม F180 นะครับผม ไฟบาเลตนะครับ ของยูเจียงนะครับ โอเค ลองเปิด idle นะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวลองปิด บินด้วยมือก่อน อันนี้บินด้วยมือครับ
สามแกนนะ
ใช่ อันนี้เมื่อกี้คือบินด้วยไจโร เมื่อกี้บินด้วย 6G อันนี้ปิดแล้วนะครับ บินด้วยมือเบอันนี้จะเปิด idle โอเคอ่ะอ้นเห็นว่าอาการเหมือน M2 เลย เดี๋ยวอ้นลองแล้ว
อ่า
เดี๋ยวอ้นลองอีกที อ้นมีแบตอีกก้อนใช่ไหม
มี
โอเค เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ
อ่า
แล้วก็สี่สวิตช์
สวยๆทำคลิปสวยๆพอ
กลับมาที่ไจโรนะครับ
มัน ในวิดีโอมันลำมันจิ๋วเดียวเป็นจุดเองอ่ะ
อันนี้บินหันข้างให้ลมนะครับ
มอง
เพื่อจะ test ว่ามันนิ่งประมาณไหนนะครับ เพื่อให้ลมมันปะทะหางนะครับ แต่อาการก็นิ่งนะฮะ ผมให้เหมือน M2 เลยนะครับ เนี่ยคือหันหางเพราะว่าลมพัดมาทางนี้นะครับลมพัดไปทางขวา เนี่ยหันหางหันข้างให้ลมอยู่ โอเคเลยอ่ะ3เซลล์เสียงดีมาก อาการโอเคเลยครับ F180 นะครับผมนี่ครับ อันนี้อ้นบินนะครับ คนบินไปแล้วรอบแรก
เปิดโหมด 3D เลยนะ
เอาเลย
มันทำข้างบนไม่ถนัด เฮ้ยมันนิ่งอ่ะ
นิ่งไหม ไซส์เท่า M2 เลยนะครับผมแค่ว่าของคนละค่ายนะครับ
หรือว่าพิษมันยังน้อยอยู่อ่ะ
พิษน้อยไปใช่ป่ะอันนี้เป็นพิษโรงงาน
โอเค
นิ่งๆพอจะได้ไหมอ้น
นี่โหมด 3D มันก็คุมอาการได้ดีนะ
นะ
นี่ขนาดหันตะแคงข้างลมแล้วเนี่ย
นี่หันข้างให้ลมนะครับ เพราะว่าจะ test ว่าตัวกล่องอ่ะกันหางได้ดีไหม
ถ้า
เรียบร้อยครับผมนักบินที่2นะครับเมื่อกี้ผม test ไปแล้วรอบหนึ่ง
ลองแค่นั้นเฉย ถ้าปรับพิษก็ปรับช่อง6แล้วมั้งเนี่ย
อ่าฮะ
ได้ลองยัง
ยังปรับที่ช่อง6เหมือนในเนี่ยเหมือน
อ่า
M03 อ่ะ นี่นะครับต้องให้นักบิน M2 มา test นะครับว่าอาการใกล้เคียงกันไหมเพราะนี่นักบิน M2 นะครับ
โอเค ใช้ได้แหละถือว่าดีเลยอ่ะ
อาการนิ่งนะถือว่าดีเลยนะ
ถือว่าดีเลยสำหรับ ราคา
ใช่เพราะว่าตัวนี้เขาออกมาเพื่อแข่งกับ M2 นะครับทำราคาถูกกว่า M2
แต่ว่าชุดเฮดเป็นแค่เป็นไฟบาเลต
ชุด head เป็นไฟเบอร์เลสนะครับ เป็นโลหะหมด โอเคเลยอาการนิ่งใช้ได้ แจ๋วแจ๋ว นี่นะครับผมนี่นะครับวางคู่กันนะครับตัวนี้เป็น F180 นะครับผมตัวนี้เป็น M2 นะครับผม ระบบการทำงานนะครับการบินการอะไรก็คล้ายคลึงกันนะครับหางเป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกันนะครับ ขนาดไซส์ก็พอกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มอเตอร์เนี่ยเป็นของ Surpass นะครับ 3606 ส่วนนี้ของ M2 นะครับ M2 เป็นของ Sunny Sky การบินก็ตามคลิปนะครับผม นักบิน M2 บอกว่าใช้ได้ครับให้ผ่านอาการนิ่งพอกัน นี่ หล่อทั้งคู่นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ